อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ หรือว่ามันหมายถึงว่าเป็นการปลดปืนนั้นสุดท้ายไม่ใช่
ไม่มันต้องมันต้องยิงให้ได้สุดทางอ่ะ skill สุดท้ายอ่ะ
อ๋อไออันไออันสุดท้ายอ่ะนะ
แล้วมันจะควักออกมา มันจะใช้ได้มึงพูดง่ายๆคือมึงห้ามเจ็บ
เฮ้ยอ่ะ อย่ายิงที reload ที เฮ้ย อ่ะเราก็ช่วยตัวประกันก่อน หรือเราจะไปเคลียร์ข้างบนก่อนดีวะเมฆ
เคลียร์ข้างบนกันข้างบนง่ายกว่า
ไม่มันเห็นวะ
อ๋อไม่รู้มากอ่ะ
มันเห็นน่ะไอ้เหี้ยรู้ดีจริงๆเลย
เคลียร์ห้องเฮียนี้ได้ก่อน
กดผิด
ลงพร้อมกันเดี๋ยวกู
ไม่มันมันลงไม่ได้
อะไรวะน่ะ
เออเมฆหย่อนแผ่นลงไปได้ไหม
จะหย่อนยังไงมันโยนแล้วมันขึ้นข้างบน
ไอ้เหี้ย เย็ดเก้ ไอ้เหี้ยดูเดือดชิบหายเลยสัตว์ เอาเหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย มาแล้วว่ะ
โอ้ตาย
กูเรียกจะอ้าวเมฆตายเหรอ
ใช่กูตาย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่กูไม่รู้กูเลยใช้อันตีไปไอ้สัตว์
ไม่กูตายตอนมึงกดอันตีพอดีเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ยเสียงมันไพเราะจริงๆเลยถึกถึกถึกอ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
ไปรอแม่มึงไอ้สัตว์
ชอบเปิดไปกด spacebar ยี่ฝ่ายเอ้ย
เสียงไพเราะจริงๆเลยปุ้ง
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทีเดียวอยู่เลยไอ้สัตว์
คือ ไอ้ปืนมันแรงนะมันเป็นปืน ultimate อะแต่ไอ้เหี้ยกูชอบเปิดกด spacebar เรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮียเราเริ่มโปรแล้วว่ะ
เอา นึกว่ามึงจะเตะให้เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันเตะพร้อมกันไปแล้ว เหี้ยไม่ได้นับไม่ได้มีการนัดแนะเหี้ยอะไรกันเกิดขึ้นเลยสัตว์ เหี้ย คนตายห่าไปคนหนึ่งไอ้สัตว์ ติดเกมีการอ้อมว่ะ
ตาย ตัวกันตาย
ไอ้เหี้ย มันก็อย่างนั้นแหละ
ตายว่ะด้านหลังมา
อ้าวเหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งอู้งานไอ้สัส เดี๋ยวแฟด เอ็ด น่าจะเหลือแค่ข้างล่างปะ
ข้างล่างเราเข้าจากข้างหลังด้วย
อีกลงมา รอบนี้ไม่มีเสียงให้ไพเราะเลยว่ะเย่เย่เย่ ไอ้เหี้ยดิไอ้สัตว์เสียงไพเราะปุ้งไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีการหันหลังไปทีอีกทางด้วยนะไอ้
หลอกเตะแบบเอเปก
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันนานไปอ่ะ
โอ้หลบแบบดิจิตอลไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
มาจากไหนวะไอ้สัตว์
โดนตามยิงแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
โดนตามยิงแบบดิจิตอล
ไอ้สัตว์ด่านนี้จะได้กันไปแล้วนะ ฟาร์มเวลกันเหรอไอ้สัตว์
ได้ได้
เหี้ย ได้ได้นี่คืออะไร
อยากบอกว่าเอาจริงแต่กูยังกดปุ่มมั่วๆอยู่เลยไอ้สัตว์
ตกลงเมื่อกี้มันโดนแฟดไหมวะ
โดนโดน
เดินหน้ายิงเกมเดินหน้ายิงจริงๆ เฮียนึกว่ามึงจะปาแฟดด้วยนะเมื่อกี้ อ่าเออใช่มันมีตีใกล้นี่หว่าไอ้สัตว์
Thank you. Thank you.
เมื่อกี้มึงยิงโดนประชาชนไปหนึ่งนัดนะเว้ยสัตว์
ไม่เป็นไรมันไม่ตาย
ถ้าสองนัดอะตาย
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาขวางอ่ะ
นี่มันลงได้ไหมวะนี่ไงอ้าวเหี้ยล่วงมาข้างล่างเลยสัตว์
เรียบร้อยลงได้ไหมวะ
ไม่เป็นไรยังดีที่ว่ามันวนกลับมาได้
กดอะไรลงอ่ะกดลงอ่ะ
กดลงแล้วโดด ไอ้เหี้ยเมฆทำงานช้าเข้ามึงเข้าช้าไอ้สัตว์ เหี้ยกูว่ากะลงมาแล้วมึงก็ปาแฟดก็มาอะไรอย่างเงี้ย เหี้ย แฟดสถานโลกามายันนี่เลยเหี้ย อ้าว
หมดแล้ว
ตกใจมึงไอ้เหี้ยวิ่งตรงดิ่งมา โคตรน่ากลัวไอ้สัตว์
เหลือชั้นล่างเลือดคือขีดเดียวไอ้เหี้ย
เหี้ยกูยังไม่มีอายังไม่มีเรียกมึงหรอกนะไอ้สัตว์ สักพักเดี๋ยวกูไปก่อนมึงก็ละ
เอาละห้องที่เหี้ยที่สุด
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งลูกซอง เออ เออ คนเลือกกันคนละปิ่มไหมสัตว์ ลงไม่ได้แล้ว แล้วประเด็นคือไอ้เหี้ย cover cover มีไปก็เท่านั้นไหนสัตว์ มึงลงไปแล้วเตะได้ไหมวะลงไปกิ้งตี
ไม่ถึงถึงก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์มันลงไปพวกมันหันมายิงเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูฮิวได้นี่หว่า
เออ ดักรอมันขึ้นประตูมานี่แหละเมฆ <laughs> เออวิธีนี้ก็ work อะลง เมฆขึ้นมา เนี่ยมันติดมันติดไฟด้วยอะ เออ
ตำรวจตำรวจ
ไอ้เหี้ย เจ็ดเก นี่มันโปรนี่หว่าไอ้สัตว์ มึงเอาอาคิโบอาคิโบไม่ต้องเรียกกูแล้ว เจ็ดเก ไอ้เหี้ย เหลืออะไรวะ อ๋อ หนึ่งดาวไอ้สัตว์ ตายคนเดียวสองเลยไอ้เหี้ย